สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วครับช่องเช่นจังครับ มื้อนี้ก็พาแม่ออกค้ำมาเบิ่งควายรอนครับมื้อนี้ครับ แม่ลูกโคมลูกในท้องสมแล้วครับ ป๊อดตัวใหญ่แห้งมื้อนี้ ปื๊ด ป๊อดเบิ่งครับพี่น้องครับให้ส้มเบิ่งซะก่อนเด้อครับจึงสิเปิดราคาครับ
มันหูอยู่อันนี้มันให้จับเนาะ สันบ่ กล้วยมันหูว่าสิตัวอยู่แล้วมันบ่คืองัว
อื ม โอ้แต่ที่หลายแต่เขามันเนาะ เขามันนี่อยากโค้งลงแน่น้อยหนึ่ง
มันสนก็ยีแทงมันนะเขา
<laughs> คุณครับคุ้ยรอนครับพี่น้องครับ
พี่ได้เบิ่งพุ่นน่ะทอง
แม่ ลูกได้นี่ครับ ลูกที่เท่าไรนี่
ลูกที่สี่ในท้อง
ลูกสี่ในท้องเนาะ ลูกสี่ในท้องครับแสดงว่าตัวนี้ลูกสาม
อันนั้นลูกสาม สี่อยู่ในท้อง
ตัวนี้ลูกสามเป็นลูกผูนะครับ นี่เด้อ ลูกผูแล้วก็ ตัวที่สี่อยู่ในท้องครับม่านจักเดือนอ่ะนี่
เดือนกว่า
เดือนกว่าครับพี่น้องครับ เดือนกว่าสมไผครับ สมบักได้ไว้นี่ แก้วฟ้านะครับ ผม นี่ครับ ปาด โขดงามเลย เขาก็อยากโค้งน้อยๆนึงแต่ว่า โอ้หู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 ดีอยู่ ควายรอนครับพี่น้องครับ หายากแน่เด้อนี่พี่น้อง ไม่ว่าคำก็ยังจูงอยู่พุ่นนะนี่ลูกมันตัวผู้ ลูกมันจักเดือนน่ะนี่
ลูกมันสิ
ห้าเดือนบ่ ห้าเดือนเด้อครับ ผม นี่ครับ ลูกมันห้าเดือน เปิดราคาโค้มครับลูกในท้องแล้วก็ลูก อ่าข้างนอก เปิดราคาเท่าไหร่นี่
สามห้า
ฮะ
สามแสนห้า
สามห้าบ่
ซื้อ เปิดไว้ซื้อ
เปิดไปซื่อ
เปิดสามแสนห้าครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวให้ผู้มาก
เถื่อมีผู้มากครับ
ราคาต่อรองได้ ส่งฮอดทั่วประเทศ
ต่อร่องกับสีลงคืบอยู่วะ
ลงได้ศอกหนึง
<laughs> ลงศอกหนึ่ง
เออ
<laughs> ลงศอกหนึ่งครับ
บ่ลงใส่ห้าเดือนได้สูงร้อย
ป๊อดนี่
สิบล่ะ
ลูกไส้หาเดือน เดี๋ยว โอ้เกือบเพียงเอื้อกผมเลยนี่ลูกไส้มันนี่
แม่น
สูงประมาณร้อยเท่าไรลูกไส้มันนี่
สูงสี่ร้อยสิบ
เกือบร้อยสิบเนาะ
แม่น
แต่แม่มันน่ะ แม่มันประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบสอง
สี่ สี่สิบสองบวก สี่สิบสองบวกนะครับ ผม ควายรอนงามๆครับ ตัวแม่หายากเลยครับเด้อดูกโค้มอีก
ไงอ่าง
ใหญ่ทึ่งใหญ่ทึ่งพี่ ทึ่งอ้วน
รีบก็งามเลย
บ่มีหมองตีบอกไงนี่สิตีหมองเดียวก็คือ นี่ละเขานี่ละแต่ว่าถ้าเขามันเล่นี่หาหกแสนบ่อยู่ได้นี่ ถ้าเขาเล่นี่
เขาอะนะว่าแม่นเฮาอะนะ
<laughs> เขาเล่นี่
เขามันเขาอุ้มเงินอุ้มทองที่นี่
เขาเล่นี่หาหกแสนบ่อยู่เด้อครับนี่เด้อนี่
อุ้มอุ้มใส่เจ้าของบ่
แต่ว่าราคานี่
เขาอุ้มเงินอุ้มทอง
สาม สามสิบห้าสามแสนห้าต่อรองได้คืบ คืบจน
ได้สอก
ได้ศอกพุ่นนะได้ศอกพุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าจะคุยกันได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นได้เพิ่นไว้ เบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
สองเก้าศูนย์สี่
สองเก้าศูนย์สี่นะครับผม
ครับ
มีซื้อบ่นี่ตัวนี้
แม่มันบอก
แม่มันนี่แม่
แม่สำลี
สำดีแน่ลูกมันน่ะ
สำรวยบ่
ลูกมันซื้อฝ่าย
ไอ้ฝ่าย
หนูก็ว่าซื้อสำรวย
ว่ามันดอนฝ่ายเนาะ แม่สำลีลูกซื้อฝ่าย
โอ้ครับบ่ครับเบิ่งไกลๆเด้อนี่ใหญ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 ่แห้งครับพี่น้อง ผู้ใดมักควายรอนจะเอาไป เลี้ยงไว้เด้อครับเด้ออนุรักษ์ไว้
หาอยากแล้วก็รอนสูงร้อยสี่สิบ
แม่นพุ่นน่ะ ร้อยสี่สิบบวกขึ้นครับประมาณ สี่สิบห้าก็เกือบถึงมั้งผมว่านี่ สี่สิบห้าเกือบถึงนะครับผม ท้องเดือนหนึ่ง
เดือนกว่า
เดือนกว่า พูน
สมมติวันที่เก้า
พูนครับโค้งข้อข้างลุ่มมันกอดบ่หุ่ม แต่ว่าหัน
แม่น
เขานี่แหละมันนี่แหละนะครับมันยากของเขาเนี่ย
คือบ่ถ่ายใส่ปัดเปียก
ลูกมันเอื้อนมันมาเนี่ย
เอา
โอ้ยลูกมันพุ่นน่ะ
วาย
บักฝ่าย
ลูกอีซ้ำดี
ลูกกับเพียงแม่ห้าเดือน
อืม นะครับตามเบอร์โทรนะผู้ใดอยากได้ก็
แม่น
โทรถามได้
อีซ้ำด้วย
เช็คได้นะครับผม
สำรวยลูกสำลี
ต่อรอง
แม่ไม่ห่วง
ถ้าราคาเอาง่ายๆถ้าราคาได้ได้กันแต่มีผู้คนแบบเขาอยากได้อีดีนี่มันลงคืบลงเท่าใดลงคืบคืบนี่
เดี๋ยวจะคุยกันได้ครับ
เดี๋ยวต้องคุยกันได้เนาะ
แม่น
ต้องโทรมาถามก่อนเนาะ
แม่นเอาความผู้มัก
อืม เอาความผู้มักเนาะ
แม่น
มันถ้าถ้าคนมันมักมันราคาซ้ำนี่มันบ่แพงหรอก
แม่น
ต่อแล้วแต่คุยกันถือใจว่าง่ายซะ
แม่น
ใจ
เอาเบียร์
บอกแต่ถือใจ
ให้
เอาเบียร์มาตุใส่กันโลดเผลอๆ
เออ
เมาใส่กันจูหัวกันนี่เผลอๆรถได้เป็นคืบได้เป็นว่าวน่ะ
เออ
<laughs>
ว่าแต่เจ้าของกล้วยเมาในยังน้อยเท่าไรก็ได้ขาย
มันแดดแน่นบ่เกี่ยม
เออ
อ่า
เออ
เขาห่มมันจึงมีเสียง
อืมแต่นี่ล่ะท้ายเดียดมันก็เห็นอยู่หรอก
เห็นอยู่บ่
อ่า
เห็นอยู่แต่มันเฮาเขามันก็โค้งหาตัวน้อยๆหนึ่งลูกซี
อ่า
ลูกซีในท้อง
เขา เขาอุ้มเงินอุ้มทองเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า
อื ม โอ้มันมีอ้ายมีน้องมีอิหยังอยู่วะนี่เขาขายออกไปมีมีอันนั้นบ่นี่
ไอ้มันน่ะเขาขายห้าแสนกว่า
ปาดอ้ายตัวนี้บ่
แม่น
โอ้ขายหาแสนกว่า
ไอ้ฟาร์มอยู่คนสกวนั่นเพิ่นซื้อไปแสนแต่ว่าเพิ่นไปขายห้าแสน
อืม โอ้ โอ้ ขายหาแสน
แม่นฟาร์มคนสกวนเพิ่นเอาไป
ครับ
ไอ้ตัวนี้ละ
งามงามงาม พออนุรักษ์ไว้ ตัวแม่ครับ งามแห้งครับผม
ไอ้ ตอนมันมานมันมานตัวนี้หันเข้าให้หกแสน
อืม
แม่นี่
ม่านตัวนี้บ่
แม่นม่านตัวนี้เขาให้หกแสนแม่นี่
มันนี่เขามันคือบ่ได้ขายกันบัดนี้
บ้านนี้ปันมูลกันพอกับลูก
โอ้
บ้านก็คือลูกอย่าใส่เงิน
อ่า
ลูกก็ขายมา ผมก็ไปซื้อเอาซื้อๆนะ
อืม โอ้ โอ้ยออกเป็นตัวผู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ราคาตอนตอนมันม่านตอนม่านตัวนี้เขาให้หกแสน
อืมอยากลงน้ำแล้ว
ดึงไว้ที่โรงงานได้บ่นี่บ่ได้
มันฮ้อนให้มันลงน้ำรถมันเป็นหยังครับนี่แหละครับผมผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาได้ครับผมแต่ว่าสำหรับในสายตาผมว่ามันโอ้มันงามงามแห้งครับผมแต่เขามันก็อยากโค้งหน่อยนึงเนาะแต่มันเขาเล่นี่มันก็ราคา อุ้มเงินอุ้มทองเนาะถ้าเขาเล่มันก็สิเป็นราคาอีกแบบนึงคือว่าน่ะหาหกแสนมาอยู่ล่ะตัวนี้ นี่ครับลูกสี่
ไปดงหนาวเลยบาน
สี่สิบ
ไปไป
สี่สิบห้าบ่อยู่มั้งผมว่านี่ น่าจะ
คุณละเบิ่งถ่ายนี่เด้วัดติ
เอา
<laughs> มีแนววัดบ่เอาวัดวัดให้แน่วัดให้ผมแน่นี่เอามันคักๆโดดนะ
แต่รับมินมา
สลับมิดเอา
แต่รับมินด้วย
วัดคักๆเกิดให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำจังสิบ่ได้ตัวกันแต่ว่าทั้งใหญ่ทั้งอ้วนมันอ้วนแห้งกันนี่ พี่คัก ฮะ ให้ไม่ออกคำเพิ่นวัดให้
เออให้ออกข้าวเหมือนวัด
โอ้
เอามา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 สร้าง
สวย
เอามาสร้างแบบคอนกรีตด้วย
อืม
มันจังมาตรฐาน
ใหญ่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 คักครับ
ยอด
สามสิบห้านะครับเด้อนี่ครับต่อรองหน่อย สามแสนห้าต่อต่อรองเลยแบบ
ร้อยสี่สิบ
คืบใหญ่ๆเลยล่ะเอาง่ายๆเลย
บอกแกให้มันเสียงดัง
ล็อกเป็นอยู่บ่
เมตรห้าสิบน่ะ
อ่ะ
อ่าเวนหาซีเป็น
นี่วัดให้พี่น้องเบิ่งนำอ่ะ
เห็นกันคักๆโดด
เห็นกันนะครับรถ เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบ สี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามครับลูกมันวัดลูกมันเนี่ย ร้อยสี่สิบสามนะครับเด้อแม่มันครับพี่น้อง
อยู่จาก
ลูกร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้านี่ละ
ประมาณ
บ่
สิบห้าบวก
ร้อยสิบห้ากระซิบเท่านั้นล่ะ
ใช่วันบาท
สิบไกลอยู่
งามงามแห้งครับผู้ใดสนใจกันครับผมโทรมาได้ครับนั่นละเบอร์โทรอยู่ในตามที่ผมบอกไว้นะครับ แต่คนนี้โอ้งามแห้งอีดี
เศร้าอยู่ได้ดู
ลูกก็สี่ร้อยเศร้าอยู่เนาะ
เพราะว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
บวกไกลอยู่
เที่ยงนี่ เที่ยง
ร้อยสิบห้าก็เจียง
ร้อยสิบห้าถึงร้อยเศร้าลูกมัน ท้องนะครับท้องนะครับเด้อเดือนกลัวๆสมหยังก็ไว้
สมแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าครับสมแก้วฟ้าไว้ครับพี่น้อง ได้โคม ได้สามตัวเลยเอาง่ายๆเลย
ซื้อสองเลยสาม
ซื้อสองได้สาม
หันหน้าเข้าไปมันจะงาม
อยาก อยากได้ผู้ใดอยากได้โทรมาได้ครับเอาเบียร์ลังนึงมาตูดใส่กันเพื่อลดลงหลายกว่านี้อีก
ไปเรียนมัน
เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวของมาก็
เออนี่ละงามแล้วเออ งามแล้วครับพุ่นนะครับโอ้ยพุ่นนะ งัวไอ้ควายงามเด้อบ่แม่นเมียผมงามเด้อ
เบิ่งคนก็กล้วย
กล้วยงามกล้วยงาม
ควายงามคนบ่งามหรอก
กล้วยสูงเท่าไหร่คนสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเที่ยวเพิ่งลงเนี่ยครับ
บ่ว่าคนสูงร้อยร้อยหกสิบพอดี
น่ะก็กล้วยเดี๋ยววันยกหัวใส่กันสูสี
เออ อืม อืม
อ่า
ถ้าหัวมันก็ซ้ำกันเลยแต่
เอ
เออ
อพุ่นนะครับ
ละคน
นี่ครับตามมานะครับ พี่น้องครับโทรมาได้ครับต่อรองได้แบบ ก้าวใหญ่เลยล่ะ เอายามาตูดใจกันกะสิราคากะสิเปิ้นหน้าเปิ้นดังอยู่ว่ายักผมว่านี่
แม่น
อ่าแค่นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ พี่น้องครับ ให้เพิ่นไปนอนน้ำซะแต่งามแห้งมาเบิ่งกันเอาครับ
มาเบิ่งกันเอา
อยู่บ้านไหนพิกัดเนี่ย
น่าดอกไม้
หน้าดอกไม้ครับ ผม
อ่าห้วยไฟตะการเฮานี่ละ
บ้านหน้าดอกไม้เนาะ ครับแต่การเท่านี้แหละครับ ผม
เบิดนั่นดอกไม้ผู้เดียวเลี้ยงควายงาม
อืมครับ
เป็นยัง
อ่าเปิดให้เบิ่งโคมเดียวเด้อครับเด้อเพิ่นมีหลายตัวอยู่หรอก แต่ว่าเฮามาแบบจุดเด่นมา
ว้าว
มาเจาะไอ้ ตัวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เทื่อมีผู้มักเนาะครับเนาะไปแล้วครับพี่น้องครับแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับผม